สวัสดีสวัสดีพี่พี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางฮานอยประจำวันจันทร์ที่หกนะครับอ่ามกราคมปีหกแปดนะครับเสียงเจ้ามาอีกแล้วตอนเช้านะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาที่ขอสวัสดีนะแม่แม่ที่มาเช็ค เอฟ ซี ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับก็ตามกันต่อไปกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันจันทร์ที่หกนะครับมกราคมหกแปดนะครับผมนะครับก็ลุ้นเฮงลุ้นปังกันทุกครั้งสำหรับแนวทางฮานอยปล้ำกันทุกวันเลยนะที่มาชินะครับก็ขอบคุณที่มาชิไปด้วยเนาะนะครับรายการที่ยังติดตามและยังไว้ใจแนวทางมาโดยตลอดอ่าทำเต็มที่เหมือนเดิมทุกครั้งทุกๆแนวทางนะนะครับสำหรับแนวทางผมอ่ะเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆพี่มาชิจะได้ไม่พลาดแนวทางจะบอกดีเต็มที่เหมือนเดิมเต็มที่ทุกครั้งเต็มที่ทุกๆแนวทางเนาะสำหรับแนวทางผมวันนี้มีแนวทางในธูปกุมารไข่ด้วยนะใครยังไม่ได้ติดตามรับชมหรือว่าใครอยากจะชอบแนวทางธูปมงคลกุมารไข่ก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับลงคลิปให้แล้วนะครับสำหรับแนวทางธูปมงคลกุมารไข่นะเพื่อมีโชคมีดวงกับแนวทางธูปมงคลเนาะนะครับแล้วก็วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับผมนะครับลาวพัฒนาวันนี้ก็ มั่นใจกันทางสูตรเดิมเหมือนเดิมนะจะชอบก็อย่าลืมไปติดตามรับชมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาแล้วก็มีไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกาเด้อใครที่ชอบแนวทางสายด่วนก็มาก่อเวทีกันนะครับมั่นใจกันในทางตัวเองเหมือนเดิมในมาชินะครับนะครับรัฐบาลไทยผมลงคลิปไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนะครับรัฐบาลไทยก็ลงให้แล้วนะครับถือว่าเดินดีสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในรอบที่ผ่านมาเนี่ยห้าหนึ่งเน้นๆเลยอย่าลืมไปติดตามรับชมชมก่อนตัดสินใจก่อนสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอ่ะมาดูคำเตือนก่อนเราค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับเมื่อวานเนาะนะครับ เป็นสูตรเป็นทางในมาชิกไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะนะครับผม อี ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า เนาะนะครับสำหรับใครจะทักเข้าห้องเรียนนะนะครับอ่ะมาดูเมื่อวานเลยอันนี้เป็นมัดรวมนะนะครับ แต่ว่าในห้องเรียนผมจะแยกหน่อยให้นะครับสำหรับในห้องเรียนเนาะนะครับใครอาจจะชมแยกหน่อยก็เวลาผมไลฟ์สายด่วนนะนะครับสามารถที่จะทักเข้าไปชมได้เลยนะครับเทียบเคียงสี่นอยนะนะครับมีนอยกิจนอยพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะนะครับสรุปผลผมนะครับผมให้สามกับเก้า เก้ากับสามเด้อนะครับ อ่ากระชาติเมื่อวานนี่สองห้าแปดสามสี่นะกระชาติเมื่อวานสองห้าแปดสามสี่โอ้โหเมื่อวานนี้นะครับสี่สามสามสี่นะใคร โอ้โหผมไปไม่ถึงนะผมไปสามห้าสามหกสามเจ็ดเลยน่าเสียดายมากเลยนะครับสามสี่เนาะนะครับ นะครับแต่สามลงอยู่นะครับกระชาติอ่ะแล้วน้อยกี่อ่ะ เก้าหกห้าแปดสี่นะครับเก้าหกห้าแปดสี่นะนะครับ ผมให้สามกับเก้า เก้าไปอยู่สลักร้อยเลย เก้าหกห้านะครับอ่าในนี้ก็ไม่มีแล้วก็แปดสี่เนาะนะครับ พิเศษอ่ะสี่สี่สามเจ็ดสี่นะครับ เนี่ยนะครับไปไม่ถึงสามไอไปไม่ถึงสี่เนาะนะครับสามลงอยู่นะนะครับ อ่าเจ็ดสี่ไม่มีนะครับผมให้สามกับเก้าปกติสองห้าหนึ่งสองศูนย์นะนะครับสามกับเก้าไม่มีนะครับ เออนะครับเมื่อวานนี้ชุดเจาะเหนื่อยเลยสำหรับสูตรฝั่งนี้นะ วี ไอ พี แปดสามสี่เก้าห้านะครับก็เจาะไม่ถึงอีก นะครับ สามลงนะ เก้าลงสามในรอบ วี ไอ พี นะครับสำหรับสายออกกำลังกายในโชคดีอยู่สำหรับเมื่อวานนะนะครับก็ทำเต็มที่แล้ว ปกติไม่ลงนะ นะครับเบิ้ลไม่ลงเมื่อวานนะไปเบิ้ลหน้าพิเศษนะครับสี่สี่นะครับอ่ะก็ทำเต็มที่แล้วขออภัยชุดเจาะไปด้วยก็แล้วกันแต่มาในตัวเด่นนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับอ่ะวันนี้ตามกันต่อสลับในทางฮานอยผมเนาะนะครับ ชื่นชอบแค่ไว้จดไว้น่าเหนื่อยก็พักรักก็ไปต่อนะครับแนวทางฮานอยผมมีให้เป็นประจำทุกวันนะนะครับผมลงให้ เป็นประจำทุกวันนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์ด้วยนะนะครับ ฮานอยวันนี้นะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆด้วยนะนะครับขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์นะครับผม ฮานอย วันนี้นะครับวันที่หกแล้วเด้อ หกทับหนึ่งทับ หกแปดนะนะครับอย่าลืมนะวันนี้มีไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกานะนะครับมั่นใจกับในทางตัวเองเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกัน รัฐบาลไทยอย่าลืมติดตามรับชมนะนะครับถือว่าเดินดีถือว่าเดินดีมากนะรัฐบาลไทย ชมก่อนตัดสินใจก่อนห้ามพลาดเด้อนะครับเอามาดูตัวเด่นนะครับ เด่นผมให้ตัวนี้นะสำหรับวันนี้นะครับ ห้ากับแปด แปดกับห้านะนะครับจับคู่ได้เลยนะครับเนาะ ก็บางทีเข้ามาเป็นคู่นะนะครับห้ากับแปด แปดกับห้าวันนี้จะลงไหมนะจะทำงานไหมนะครับวันนี้ขอให้ทำงานนะครับสำหรับห้ากับแปดนะ ขอให้มาขอให้ลงแต่ตามมาด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะ สอง ตัวเด่นเนาะ สองตัวเด่นสองตัวมีนะครับ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะ แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะนะครับเบิ้ลนะ ห้าห้ากับ แปดแปดนะสำหรับทางเบิ้ลชอบไหม นะชอบแคบเลยนะครับ วันเบิ้ลหน้านะวันก่อนเบิ้ลอยู่สามสามนะ วันเบิ้ลหน้าสี่สี่นะครับในรอบพิเศษเนาะนะอ่ะมาดูตัวเน้นผมนะครับยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อนะครับห้าแปดแปดห้าจะพูดได้เลยนะนะครับ อ่าห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งแปดสองแปดสามแล้วก็แปดสี่ยังไงขอให้มาในตัวเน้นเด้อวันนี้ ยังไงขอให้มาในตัวเน้นนี่แหละนะครับเอานะครับแล้วก็ แปดสามสามแปดนะนะครับอ่าติ๊กอ่าระวังหกเนาะชุดเดียวนะครับห้าห้ากับแปดแปดนะสลับในทางเบิ้ลชอบไหมนะครับชอบแคปเลยเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับนะมาชิกวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสลับสายออกกำลังกายนี่แหละนะครับอ่ะขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วยสามตัวเด่นนะ สามตัวเด่นเด่นสามตัว สามตัวเด่นสามตัวมีนะครับ ศูนย์ห้าหนึ่งนะแล้วก็ สองแปดสามนะแล้วก็ สามแปด สี่นะนะชุดสามตัวก็สามชุดอีกคือเก้านะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมย้อนในรอบหนึ่งสลับแนวทางฮานอยผมประจำวัน จันทร์ที่หกนะครับสำหรับวันนี้แป๊บเดียวจะครึ่งครึ่งเดือนละสำหรับเดือนมกราคมเนาะห้าแปดแปดห้านะจะพูดได้เลยนะมาเช็คนะครับตัวเด่นวิธีปลอดภัยคือในตัวเด่นเนาะเป็นมัดรวมนะ นะผมให้เป็นมัดรวมห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง แปดสอง แปดสามแล้วก็แปดสี่ผมเน้นให้ห้าหนึ่งกับแปดสามเลยนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับ นะครับเบิ้ลนะห้าห้ากับแปดแปดนะสลับในทางเบิ้ลนะครับผมชอบไหมนะครับเมื่อวานเบิ้ลหน้านะนะครับดูดิวันนี้เบิ้ลจะลงบ้างในรอบวันจันทร์นะครับระวังไว้หน่อยก็ดีเนาะสามตัวเด่นก็มีศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง แปด สามแล้วก็สาม แปด สี่นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางวันนี้ยังไงขอให้มาสองที่นั่งสายไม่นั่งเลือกสลับวันนี้จะได้ปัวปัว ปังปังกันนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่มาชิกทุกคนด้วยสำหรับแนวทางผมวันนี้ทั้งฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนานะครับที่ชอบแนวทางในทุ่มมงคลอย่าลืมไปติดตามรับชมนะ ลงคลิปไว้ให้แล้วสำหรับแนวทางทุ่มมงคลเผื่อมีโชคมีดวงกับตะไคร่จะไปลาวพัฒนาหรือจะไปฮานอยที่มาชิกก็พิจารณาเอานะครับอ่ะนะครับขอบคุณนะครับ ทุกๆคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการติดตามใจมาชิกแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกดวงด้วยนะครับเนาะนะครับวันนี้ผมมีไลฟ์สายด่วน สิบแปดนาฬิกาเด้อใครจะชอบมาก่อเวทีกันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันนะครับไว้เจอผมคลิปต่อไปโชคดีเป็นของทุกคนขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับ
Let it rain. Mm, let me talk to him. Come on. Shawty got the apple bottom.